สวัสดีค่ะ บัดนี้วันศุกร์ที่9เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช2,568เป็นวันที่9ที่ข้าพเจ้านางสาวรัชนิกรเมฆฉายขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมวลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติ ระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระเพียชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอบทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรยัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากาโตภะคะวะตาธรรมโมธรรมมังนามาซามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคสั้งคังามามีบทที่สองบทบชาพระภัยรีพินาอราหังสัมมาสัมพุทโธทสุจิรังปรินิพุทโตคุเนหิ คารมาโนทานีปารามีหิจัทิสติยาวชิวังอาหังพุทธังธรรม,มังสังคังสรารังคโตปูเชมิรัตนัตยังธรรม,มังจะรามิโสตินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักกวาเรสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธร,รมมมุนิราชาสะสุนันตุ สักขโมขทางสักเคกเมจารูเบคิริสิขาระตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรเทจะคาเมตรุวนาคาหเนเคหะวัตุมมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเม ยะขะคันทัพ,พนาคาติทันตาสันติเกยัมมุนิวระวัจานังสาทวเมสุนันโตธรรม,มส,สวนณกาโลอายามพทันตาธรรม,มส,สวนณกาโลอายาม์พทันตาธรรม,มส,สวนณกาโลอายามพทันตา บทที่สี่บทสวดอุพะภาคะนามการะนโมูตสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมูตสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมูตสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะคมนาปาถะ พุทธังสารนังคชามีธรรมังสารนังคชามีสังฆังสารนังคชามีทุติยมปีพุทธังสารนังคชามีทุติยมปีธรรมังสารนังคชามีทุติยมปีสังฆังสารนังคชามีตติยมปีพุทธังสารนังคชามีตติยมปีธรรมังสารนังคชามีตติยมปีสังฆังสารนังคชามี บทที6่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตทิเมสารนังอัญญพุทโธเมศรานังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะสัตทิเมของตุสัพพทานัตทิเมศรานังอัญญธโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะสัตทิเมขอตุสัพพทานัตทิเมศรานังอัญญสังโคมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะสัตทิเมขอตุสัพพทา